NISSAN TEANA นั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เบนซินนั่นเองนะครับผมไม่เคยผ่านการดมแก๊สมาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสวัสดีครับวันนี้พบกับรถมือสองสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมวันนี้พบกับแบงค์เลยนะครับผมอ่าแบงค์จะพามาชมกับเจ้านี้ข้างๆผมเลยนะครับผมเป็น NISSAN TEANA นั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เบนซินนั่นเองนะครับผมไม่เคยผ่านการดมแก๊สมาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ วันนี้จะพามาชม ตัวนี้นะครับผมอยากจะบอกว่ารถหลักล้านขายแค่ไม่ถึง สามแสน นะครับผมโคตรถูกเลยนะครับผมเป็นรถทรงคล้ายๆทรงคูเป้เลยนะครับผมทรงสปอร์ตคูเป้เลยนะครับผมกับเจ้า NISSAN TEANA คันนี้นะอ่าตัวคันนี้เลยนะครับผมอ่ะเปิดราคากันก่อนเลยแล้วกันนะครับผม สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับผมฟังไม่ผิดอย่างแน่นอนนะครับผม สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบ นะครับผมคันนี้สีขาวเดิมโรงงานเลยนะครับผมอ่ะมาดูความหรูหราของเจ้าทรงสปอร์ตคูเป้กันนะครับก็ตัวนี้นะครับผมเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับผมกระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมมาแล้วนะครับผมอ่ะไฟหน้าขาวใสเลยทีเดียวนะครับผมคันนี้อยากจะบอกว่ารถเพิ่งเข้าใหม่เลยนะครับผมอยากให้แฟนเพจ YouTube และเพจ Facebook นะครับผมได้ชมพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยมีสเกิร์ตให้รอบคันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคันนี้นะ อ่า ไฟหน้าก็สวยเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นรถเดิมๆเลยทีเดียวนะครับผมก็จะเป็นล้อแม็กนะครับผมเป็นล้อแม็กเดิมนะครับผมล้อแม็กอัลลอยขอบสิบเจ็ดนั่นเองนะครับอ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างของเจ้าตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นหูกระจกสีตัวรถเลยนะครับผมมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่หูกระจกนะครับผม มีกันศาสตร์ให้เรียบร้อยเลยนะครับผมและที่สำคัญคือมีสลูปให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้มีสลูปให้เลยนะครับผม เพิ่มความสปอร์ตให้เลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ คิ้วอลูมิเนียมนะครับผมยาวมาถึงประตูหลังเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังนะครับผมในส่วนของไฟท้ายนะครับผมไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นั่นเองนะครับผม มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับผมมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับผม คิ้วอลูมิเนียมนะครับผมก็จะเป็น NISSAN TEANA นะครับผมเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ตัว เอ็กซ์ วี นะครับผมตัวนี้ตัวเครื่องยนต์ วี หก นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูความหรูสำหรับภายในกันต่อครับ สำหรับภายในนะครับผมก็ให้ความหรูหรามาเลยทีเดียวนะครับผมอ่าระบบกุญแจก็จะเป็นระบบกุญแจ Immobilizer นะครับผมก็จะให้กุญแจมาครบเลยนะครับผมทั้งสองดอกนะครับ สำหรับคอนโซลนะครับผมก็จะเป็นคอนโซลสีน้ำตาลสีเบจนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของลายไม้ให้ด้วยนะครับผมระบบคันนี้นะครับผมเป็นระบบ push start นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะนะครับผมก็จะเป็นเบาะมีความจดจำนะครับผมให้สองจุดเลยทีเดียวนะครับผมอ่าแล้วก็กระจกไฟฟ้าเลยนะครับผมมี central lock กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านั่นเองนะครับผม ในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมก็จะให้พวงมาลัย multifunction แล้วก็ในส่วนของ Cruise Control นะครับผมควบคุมควบคุมความเร็วด้วยมือนั่นเองนะครับอ่ะระบบแอร์นะครับผมก็จะมาด้วยระบบแอร์ออโต้นั่นเองนะครับผม หน้าจอนะครับผมเครื่องเสียงได้เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของจอ touch screen นะครับผมก็จะมีในส่วนของวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับผมบลูทูธนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของ Google Map นะครับผมอ่าเป็นจอ Android เลยนะครับผมสำหรับคันนี้คุ้มค่ามากนะครับผมก็จะดู YouTube ดู Google ได้หมดเลยนะครับผมอ่ะคอนโซลตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นคอนโซลลายไม้ให้นั่นเองนะครับผมรถเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม เบาะนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับผมให้ความสะดวกสบายด้วย ระบบปรับไฟฟ้านั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของซันรูฟกันเลยดีกว่านะครับผมก็สัมผัสแค่ครั้งเดียวนะครับผมก็จะเปิดในส่วนของซันรูฟให้เลยนะครับผมอ่ากดเปิดปิดได้เลยนะครับผม สะดวกสบายมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อครับเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็คือกว้างมากเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะด้านข้างก็จะเป็นลายไม้เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือจะมีในส่วนของแอร์หลังให้เรียบร้อยเลยนะครับผมอ่ะตัวเบาะนะครับผมก็จะเป็นเบาะหนังให้เลยนะครับผมกว้างมากนะครับแล้วก็มีในส่วนของม่านหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมม่านหลังก็จะเป็นม่านออโต้นั่นเองนะครับผมตรงกลางก็สามารถวางของได้นะครับผมคอนโซลก็จะเป็นตัวลายไม้เลยทีเดียวนะครับผมเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับผมตัวนี้มีระบบ แอร์แบ็กให้ทั้งหมดหกลูกเลยทีเดียวนะครับผมเพื่อเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวผู้โดยสารนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อครับตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเครื่องยนต์ วี หก นั่นเองนะครับผมเป็น ยี่สิบสี่ วาล์วนะครับผมตัวนี้เป็นหกสูบนะครับผมตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบสองแรงม้าเลยทีเดียวนะครับผมเดิมๆทุกจุดเลยนะครับผมไม่มี การแกะแงะงัดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมอ่าตัวนี้รับประกันเรื่องอุบัติเหตุนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผมอ่าเครื่องยนต์ไม่เคยแกะเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีเบนซินนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ NISSAN TEANA คันนี้นะครับผมคันนี้นะครับผมจดทะเบียนปี สองพันสิบ นั่นเองนะครับผมเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีเบนซินนะครับผมไม่เคยการไม่เคยผ่านการดมแก๊สมาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมขอเปิดราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมผ่อนเพียง ห้าพันแปดร้อย บาท แปดสิบสี่ เดือนนะครับผมฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดค่าโอนพรบภาษีนะครับผมและที่สำคัญคือคันนี้นะครับผมผมดูแลหลังการขายให้หนึ่งปีเต็มเลยทีเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบตหมดน้ำมันหมดนะครับผมรถสไลด์ให้หนึ่งปีนะครับผม อยากจะบอกว่าคันนี้คุ้มมากนะครับผมและที่สำคัญคือเรามีบริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับผมรถหลักล้านขายแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พอนะครับผมอ่ะก่อนจากกันนะครับผมก็สามารถโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม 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 หก ห้า สอง นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม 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 หก ห้า สอง นะครับผมแบงค์ยินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำในการออกรถทุกคันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก่อนจากกันแบงค์ลาไปก่อนสวัสดีครับ